วาวดำมามาเลยคุณวาวดำ
โอ้ยอยากหากันที่เฉยๆปวดท้องนอนตายอะไรคุณเลยเนาะ
เต้นร้อนเต้นทองว่าเป็นการ เออเฮ้ยหันหลังงามไหล
มวนอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ได้มาสิ
แรงไปบ่ดิไอ้เรียกกาแฟ
มึงอะเกินไปตี
โอ้ยจะคืนว่า
ข้อยว่าข้อยว่าเมื่อคืนนี่อิน
ฮะ
บ่พลาด
อินมัน
บ่ผ่าน
อินมันเมาเนี่ยอันเห็นแต่ถือขวด
เดี๋ยวขายดีเด้อมันนี่เด้อเดี๋ยวไปเบิ่งมีเงินไปเบิ่งเน
อันเห็นแต่อัน
มื้อนี้ขายดี
สกาแฟ
อันกระป๋องกระป๋อง
จังหน่อยก็เบิดบ่พอบ่ายโมง
สาธุ
เบียร์อยู่ พาลูกไป
ดีดี
ว่าถ่ายรูปส่งมาให้อยู่ก็เลยบอกว่า
บ่แต่ว่ามื้อนี้บ่บ่มีผักผักมีแค่กำเดียวในตู้เย็น
เอาส่งไปใส่วัน
ไม่มีซ่อมค่ะมีแต่ช้อน
ช้อนไหน
โอ้อะไรช้อนเลย
จอดนี้ปะ เอาต้อง
ช้อนอยู่ในตะกร้านั่น
อยู่นี่ เสียบอยู่ไม่มีเสียบเลยจี
ซ้อนแหมเอาซ้อนถ้าเขาซดน้ำแหม
โอ้ยก็กินมาส่วนน้ำเนาะ
อ๋อ โอ้มีมีเด้อ
เอาส้มนี่น้อยแหม่ลงทุนแหน่อะไรกันนั่นน่ะ แหลมแหลมอ่ะ
ยังว่ามันบ่มีเขาบ่เอาโซนเขาอยากได้เออเขาอยากได้โซน
เอาที่บอกซื้อมาให้ลงทุนหาแหลมแหลม
เอาท้องมายืมไปจำมัน
อันแหลมแหลมแหม่อันนี้น้อยที่เขากินซูชิอ่ะ
พี่ คุณยายหมูอ่ะ เออเอาซ้อนนั่นล่ะ
มันบ่พอสิบห้าบาทดอกเว้ย
หูอยู่แต่ว่ามันหักมันขีบมันเสียบบ่คืน
กางเกงในนี้ก็ใส่รถสีรักสีดำที่เขาร้องใจ
เอาซ้อนนั่นล่ะ
มันใส่บ่ได้ดอกมันเป็นขนาด
โอ้โห
เอส แอล ผู้ใส่บ่ได้ว่ะ
เจ๊งว่ะ
มันเป็นแสดงว่ามันยี่ห้อแต่ละยี่ห้อนี่บ่คือกัน
เอาซ้อนนั่นล่ะจะได้สดน้ำ
นี่เบิร์ดเลยเอาใหม่เลย
เออต้องยืนขายของสักอันนะนะ
กางเกงขาวใส่เท่าไหร่
เขาเรื่องอื่นเบิร์ดคือเบิร์ดคือว่า
เดี๋ยวไปส่งสารเนี่ยนี่ลูกค้าประจำสาร
ก็เบ้านั่นนะ
อ๋อ จะจะเว้าอิหยัง
เว้า
ฮะ
เว้าพ่อมาขายของเบ้อเบ้อหาสไตล์เว้า
เว้าอิหยัง
บ่บ่เว้าแหม
เว้าอิหยัง
อันนั้นค่ะเร็วมาค่ะเร็วเข้ามา
หาว่าได้หรอกว่าเมาอย่างเดียว
เอาคุณ แม่ค้าสายเมาค่ะ
ถ่ายวิดีโออย่างเดียว
เมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนเมื่อคืนบอกเลยว่าเสียดายเงิน
เออเสียดายเงินมาเนี่ยวะ ก็เลยบอกไปไงก็เลยตัดสินใจว่าบอกไป
ค่านั่นร้อยหนึ่งมัน
ร้อยยี่จ้ะ
ร้อยยี่
ร้อยยี่
ผู้แรงก็เนสกาแฟค่ะจะไปเบิ่งเนสกาแฟอยู่
เลขกันนั่นบ่ อ๋อมันซื้อโอ้ย เป็นวาสนาอีหลีเนี่ย
ร้อยยี่ร้อยยี่
มาจ้าไหนกระเทียมอยู่ไหน
ไปแล้วถือว่าเราอยู่บ้าน แล้วมาเปิดเนาะ
เฮ็ด
บอกแล้วว่ามันออก
เฮ็ด
ฉันไล่เด้
ไปแล้ว
ฉันไล่เด้อีแถวอีนางของของรถเด้
อ้าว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 ผู้บ่าวไผ่อะ
ฮะ
มึงกับมัวจะไปเขย่าอันนั้นอยู่
ฉันซื้อแตอายุยี่ตัว
เหลือหาหา
เนียน
เบิ่งเด้อเหลือ
คุณผู้บ่าวดำอ่ะ
อีพวกก็ซื้อหาหาสองสองสองสาม
เฮ้ยเขาหลับมามองเบิ่งอยู่กับหันตะดากให้เขา
แล้ว ถ้าซีซีเราก็ได้เนาะ
มันจะไปลื้อ
เขย่าเขย่า
นี่เรา
ผ้า
เขาอยู่ผู้ปึ๊บอยู่
ก็ได้เออ สองสองอีกจะบาทยี่สิบหรือสามสิบ
มันจะไปลื้อผ้ากันเลยบ่ฮู้ว่า
นั่นล่ะ มาที่นี่
มันบ่ฮู้ว่าเลขลาวเลยบ่ได้ซื้อ
เลขแล้วเลยมาที่นี่ ที่ฉันไล่ดิ หนึ่งอาทิตย์สองจันทร์นี่มันวันจันทร์สอง
ส่งนะคะส่งนะคะ
เอาวัน สองแล้วบาบาสิลง
สวัสดีค่ะ
สองสองจังไหนบ่เอาไหม
เออ
เอาแต่แก
มา ไม่ซื้อแวะมาอุดหนุนได้มาชมก็ได้ค่ะเยี่ยมชม
ขายผ้า
แต่ก็ไปมาเรียนร้ายอยู่แถวนี้ก็เลยมา
นี่ไหนพี่โอ
ขายผัก
นั่นล่ะ
เบิ่งต้นไม้ อันนี้อยู่หลังวัดครับ หลังวัด อยู่หลังวัด บ้านใกล้วัด บ้านใกล้วัด แล้วก็ผู้ขายของ
หกสิบเจ็ดสิบเมื่อคืนนี่ร้อยหกสิบอ่ะซื้อ
เบิ่ง
เอาแต่ซื้อบ่ถือหรือว่าซื้อแม่นดอกซื้อเสื้อละยี่สิบบาทนั่นล่ะก็ได้
นั่นล่ะเดี๋ยวบัดนี้ก็บ่ซื้อแล้วล่ะ ก็สิถ่ากินน้ำมีพร้อมดอกสิบอกแล้วเดี๋ยวกินน้ำมีพร้อมดอกบ่เอาแล้วบ่ซื้อ
เออ
เด่นน้ำใดบ่ถือจังเที่ย
เออ พี่คมเรา
ใส่ไก่
นี่พี่แจ๋วเจ๋วคือบ่เสียดับตัวนี้
อืม
เสียเอา เนี่ย
กุยช่ายครับ กุยช่าย
เจ้าคือบ่เอาไว้ใส่
บ่มันหลายเสียดำ
เออ
กุยช่าย
แล้วก็มาแถมแถมแจมแจม
แกะแกมแกมน้ำ
อยู่หลังวัดครับ
แล้วก็บ่เซ็ตที่ยังออกแค่พุ่นน่ะขอที่ยังขอเต็มอยู่เนี่ยมันเก่าแหม
มันละลูกดอกลูกไม้
ไม่เป็นของผู้ใด
ไม่เอา ใส่ไม่เป็น
กับกัน
นี่แม่พี่แป๋วเจ้าเซ็ตออกบ่
กุยช่ายอยู่หลังวัด
เออน่ะ
ไม่เอา
เอาอ่ะ
ไปเอากระดาษ
ออก เออกระดาษนั่นน่ะเซ็ตเต็มอยู่นี่
เดี๋ยวเอามา
มันเก่าโพด
บ่แม่นเพราะว่าใส่อันหอยไว้แต่ล่าง
เซ็ตออก
จานงบงบ
เฮ็ดไว้หลายหลายเลย
ไป
อืม
บางทีมันอาจจะหันหัวก็ได้เด้
เออ
เอออาจจะหันหัวเป็น
เก้าสาม
เมื่อวานเฮ็ด
มาแล้วแม่นบ่
มาแล้ว
สามสิบสองอัน เดี๋ยวอยู่จักอันนะ ไปเอ็ดจุ่มเอ็ดจุ่มมากก็สิไปอัน
เสื้อแบบนี้เยอะ ไหมพรมตัวเล็กๆเต็มเลยบ้าน
ให้เอ็ดจุ่มไปซื้อเฮ็ดทาน
ซักก็ได้
เยอะเลยพี่ของหนู
แบบนี้ก็ได้
ไอหยกมันไม่เอาถ้าซื้อให้มันมันไม่ใส่มันต้องซื้อเอง มันไม่เอา
มันเรียกนี่
แต่เขาจะซื้อเอง
เออ
มันเรียกนี่เรียกอะไรเรียก
เดี๋ยวนี้เสื้อผ้าซื้อให้มันก็ไม่ยอมใส่บอกไม่ต้องซื้อแล้วเด้อแม่ เดี๋ยวจะหยกจะซื้อเองเออจัดเอง
เดี๋ยวจิจัดเองมาติ
ตัวนี้เบิ่งแต่อัน บ่ค่อยอันเอาเปิดตัวรางบ่ ตัวนี้บ่หรือตัวกลางเปิด
เปิดแล้วนี่มันต้องกด
เออ เออมันต้องกดรหัส
รหัสผ่าน
น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม
นี่บ่เฮ็ดละของรหัสนะ
สิบ่มีคนนี่อีกปานใดดอกนี้
เฮ็ดน้ำจิ้มเลย
นะ
มีคนจองยังบัด
เก้า
อืม
กับ
ต้มไก่
เลข สามนี่ล่ะ
กดมา
หัวเนี่ย จำได้ปีที่เขาได้แหวนตายกับเพื่อนมันบอกอยู่มันมา
เอาออกให้ผม
อันมือที่เขาได้แหวนตายวันที่สิบ
นะ
ชุดเท่าไหร่
ห้าเนาะ
เงินหา
เด็กมันออกข้างล่างสิบสี่
จุ่มมาก่อนอืม
ข้างเทิงสิบหก
เฝ้าติ เฝ้าวะ
ฮะ
ฮะ
บอก
เอาไปก่อนสิ ว่าใส่เสียสจบอม
เฝ้าว่าเฝ้า
บอก
เออจุ่มมา
ใส่เสีย
เอาไม่เอาคนนั้นไปด้วยเหรอ
เดี๋ยวพี่น้อง
อ๋อ
เขาก็เอาออก เอาออกแล้วกัน
หนัก โยกก็ไหวมันคือกันยังเห็นสองคนอ่ะ
โอ้ยออก พี่เนาะ เอาพี่น้อง ไปก่อนนะคะ ก็ทุกคนนะเขา
ว่าจะไปธนาคารก็ได้ไป
ถ่ายคลิปครับ ถ่ายลง YouTube ลง YouTube ครับ อือหือ นี่นะที่กรอกกรอกเข้าไป ผู้ใดอะ
เขารับไปมั้งเขามารับ เขามารับไปวัด เสียงผิดแจ๊ทิก หนูเอาแต่ขี่ไปน้ำบัดนี้ <laughs> เมื่อขี่มอเตอร์ไซค์แล้วขี่รถยนต์แล้ว
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเปล่า ได้ของหนูอาจจะไปลง เออ แล้วก็หนูเอาเสียไปก็
เมื่อวาน <laughs> กูแกะกล้องอันนี้ล่ะกูอันกูว่ากูแกะได้กล้องเดียวสัตว์ไอ้บักนกบักนกว่าโอ้ยใส่ตั้งสองกล้อง <laughs> กูว่าเห็นเนาะ
อะไรเนี่ยกล้องเนี่ย
เออ
สี่สองเจ็ดตัว นี่มันมาเก่าตัวได้เจ็ดตัว สองร้อยสิบบาท แต่ของหนูไม่ได้
ท้ายรถท้ายรถ ไม่มีอะไรก็ถ่ายถ่ายอย่างเดียว เราถ่ายอย่างเดียว ร้านกุยช่าย กับร้านเสื้อผ้า นะครับ
ได้ยังหนู
เอาเย็บครับ
พันน่ะนะ เขาเอาของเขาออกมาสามร้อย
อุดหนุนได้หลังวัดนะครับ
เพราะว่ามันไปแลกไม่ได้นะ ไปแลกไม่ได้ เพราะทั้งสี่ก็แลกไม่ต้องไปเอา
หลังวั บ นี่ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนศรีเมืองนะครับ
มือนึงบ่ได้เฮ็ดหยังได้นั่งเอาขาว
เนี่ย ขายทั้งหมดนั่นเจ็ดร้อยกว่าบาท
อืม